สวัสดีครับทุกคนทักทายยามเย็นนะครับ บรรยากาศที่หออ่าที่นี่ฮะไม่ใช่หอชมวิว ที่พีระมิดนะฮะหรือพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์นะครับ กับเจ้าสี่ขาสองสามตัว บรรยากาศก็เย็นสบายดีครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ตรงไปนู้นก็น้องไลมอนนะฮะ น้องไรมอนนี่ของบ้านของไรมอนครับ พี่ควานกำลังลงอาหารหญ้าอยู่กำลังลงอาหารให้ช้าง โอ้นุ่น ไอ้พวกนั้นขึ้นมาอยู่ทำไมสูงแท้ น้ำตาล มานี่เร็ว ขึ้นไปทำไมสูงแท้หรอ นี่ฮะบรรยากาศกำลังก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆพีระมิดฮะ แต่ก็เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ครับนักเที่ยว เข้ามาก็ชอบเรียกว่าพีระมิด ข้างในก็จะเป็นห้องอีกนะครับ มีห้องอยู่แปด แปดห้องนะฮะ ก็จะจัดเป็นนิทรรศการเอาไว้นะครับ เป็นทางเดินเหมือนกับกำแพงเมืองจีน ดูทางโน้นนี่ครับ เดินชมตรงนี้หน่อยครับ อะไรลงมาได้แล้ว น้ำตาลกับเจ้ากลายเจ้าขาว มาแล้ว จะพาเดินเล่น เจ้าลายอยู่โน่น ตอนนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปนะฮะ เจ้าแมมมอสครับแมมมอส หาเพื่อนเขาแล้ว จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับคือแมมมอสตรงนี้ครับ มาถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปมาเซลฟี่ได้ครับ แมมมอสนะช้างโบราณพันปี นี่นะครับโอ้โหสวยงามมาก เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะตรงนี้ สวยงามจริงๆ โอเคครับผมโน่นฮะ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ คืนนี้ฝนก็น่าจะตกอีกนะครับ ให้ดูอีกมุมนึงฮะ นี่น่าจะ มืดไปหน่อย โอเคครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอแค่นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ชมอีกวันหลังนะฮะ มีอีกหลายจุดเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ